ทำไงดีลูกค้าชอบต่อราคา
อ๋อ อย่างแรกเลยลูกค้าไม่อยากกดราคาเราหรอกครับ ลูกค้าเพียงแต่อยากได้ความคุ้มค่า บางคนก็อยากลองเชิง บางคนก็ไม่รู้ว่าของเรามีจุดเด่นอะไร นี่แหละครับ มันคือช่องว่างทำให้เราต้องขายคุณค่า ไม่ใช่ขายราคา
แล้วแก้ไขยังไง
อ๋อ วิธีแก้ข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องเพิ่ม value หรือความคุ้มค่าให้ชัด อย่างเช่นถ้าเราโดนถามว่าลดได้อีกไหม เราก็อย่าเพิ่งรีบลดราคา แต่ให้บอก value ทันที เช่น ของเรามีประกันนะครับ ส่งไว แพ็คอย่างดี รับรองไม่พัง ลูกค้าจะเทียบไม่ได้ เพราะเจ้าอื่นไม่มีแบบเรา แบบที่สองก็คือทำเป็นแบบแพ็กเกจราคาไปเลย เป็นราคาแบบ Standard Premium หรือ VIP เวลาเขากดราคาให้เราชี้ไปที่แพ็คที่เหมาะกว่า แบบนี้ไม่ต้องลดราคา แต่ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้เลือกเอง วิธีแก้ข้อที่ 3 ก็คือตั้งเป็น minimum price ไปเลย ตั้งเส้นแดงไว้เลยว่าต่ำกว่านี้จะไม่ได้ราคานี้แล้วนะ เพราะต้นทุนเท่านี้จริงๆ เวลาพูดให้พูดโทนอบอุ่นยิ้มๆ คุณจะดูเป็นมืออาชีพและลูกค้าจะเคารพการตีเส้นของคุณเอง ส่วนวิธีการแก้ข้อที่ 4 ก็คือให้ของแถมแทนการลด ถ้าลดไม่ได้ก็ให้ของแถมเล็กๆ น้อยๆ แทน เช่น บริการหลังการขาย สอนการใช้ หรือส่งฟรี เป็นต้น ต้นทุนถูกกว่า แต่ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่า